สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเออาทิตย์นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรีโวหน้าหล่อ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ด้วยเป็นรุ่น E Plus นะครับผมใครที่หาอยู่นะครับบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมไมล์น้อยและที่สำคัญนะครับผมราคาดีมากๆนะครับผมอ่า คันนี้นะครับเป็นรีโวสีขาว E Plus ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเดี๋ยวมา confirm สภาพไปพร้อมๆกันเลยสำหรับบอดี้โครงสร้างด้านหน้านะครับอ่า นี่ อ่าโครงสร้างด้านหน้าสวยเดิมนะครับผมน็อตฝากระโปรงเดิมสนิทไม่เคยแกะไม่เคยถอดทำสีนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับนี่บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยเคลมสีฝากระโปรงด้านหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับคานหน้าก็สวยเดิมนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบนี่ น็อตคานหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับเครื่องยนต์ดีเซลบล็อกเครื่อง สอง จี ดี รุ่นนี้นะครับใช้ดีใช้ทนมากๆ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม cc นะครับหนึ่ง ร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมขับดีขับสนุกมีทั้งตัว Eco Mode Power Mode มาให้นะครับผมอ่าและก็กระจังหน้า ของเขาก็จะเป็นโครเมียมนะครับ นี่ กระจังหน้าโครเมียมพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับไฟหน้าดีไซน์ออกแบบมาได้สวยลงตัวมากๆไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้ครบเลยสำหรับตัว E Plus นะครับผมแล้วก็ด้านข้างเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับเดิมโรงงานเลยแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับผมซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับใช้งานได้อีกยาวๆออกไปไม่ต้องเผื่อซ่อมแล้วนะครับสำหรับคันนี้ออกไปพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่ต้องไป service อะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับตัว Revo คันนี้นะครับผมภายใน ภายในค่อนข้างสวยมากนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้คอนโซลหน้าก็จะเป็นโทนดำนะครับตัดกับสีโครเมียม คอนโซลมีจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยมาให้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้ด้วยนะครับผมตัว E Plus เกียร์ออโต้มี Eco Mode Power Mode ให้เกียร์ออโต้เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติแบบหก สปีดนะครับผมและก็ด้านหลังกว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะครับนี่ เบาะด้านหลังแทบไม่มีรอยการใช้งานเลยนะครับบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก นะครับพวกหัวน็อตตามซอกต่างๆเดิมสนิทไม่เคยถอดทำสีนั่นเองนะครับผมรถคันนี้ การันตีได้เลยว่าบอดี้โครงสร้างสวยเดิมนะครับเป็นตัว Prerunner ด้วยนะครับตัว E Plus ราคาดีมากๆนะครับใครที่สนใจบอกเลยว่าคันนี้ขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ตัว Revo หน้าหล่อสี่ประตูตัวรองท็อปนะครับผมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนี่กล้องถอยมีให้เลย เดิมเดิมเดิมโรงงานนะครับ มีให้อยู่แล้ว ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาจะไม่มีกล้องถอยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว E Plus นะครับ ท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัว G อ่า โอเค แล้วก็ที่เปิดก็จะเป็นแบบสีโครเมียมแบบนี้นะครับผม ไฟท้ายไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบเลย นี่ แล้วก็ชุดแต่งของเขาก็จะมีที่ครอบไฟท้ายสีดำสวยๆนะครับผม นี่สังเกตโลโก้ก็ได้ตัว E Plus ก็จะเป็นโลโก้ตัว E อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งผ้าใบนะครับ ผ้าใบไว้สำหรับครอบเวลาฝนตกเวลาแดดอย่างเงี้ยนะครับผม ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ แกะตัวล็อกตรงนี้ก็ เลื่อนปิดได้เลย มีตีนลูกแกให้นะครับผม อ่า สีสันด้านข้าง อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติมอีกนิดนึง จะสวยกว่านี้มากนะครับผม นี่ เลขไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ไมล์ใช้งานไป หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน โล นะครับผม พวงมาลัยก็สวยๆกิ๊บๆเลยนะครับผมเป็น พวงมาลัยแบบ เอ่อ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับผมจับกระชับมือมากๆนะครับ สนใจนะครับเข้ามาดูมาทดลองขับได้เลย ออปชันด้านข้างก็จะมี ที่ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะครับ พร้อมแบบพับไฟฟ้าด้วยนะครับผมนี่ กระจกเป็นออโต้บานคนขับนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับนี่ สวยงาม อยากบอกเลยว่าใครที่หารถกระบะรีโวสี่ประตูอยู่นะครับ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่ก็แน่นอนนะครับผมมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมเพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยไม่ยังไม่ได้รีวิวที่ไหนเลยนะครับผมนำมารีวิวให้กับ เอฟ ซี ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้รับชม เป็นท่านแรกเลยนะครับผมใครสนใจก็เข้ามาดูมาทดลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมหรือว่าโทรหาเอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า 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 หนึ่ง เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานมงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้ทำคลิปต่อๆเนื่องไปนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ